และนี่คือตลาดอิมาไคเทลค่ะ ตลาดหนึ่งเดียวในโลกที่ดำเนินการโดยผู้หญิง ตั้งอยู่ใจกลางเมืองอิมฟาลรัฐมณีเปอร์ค่ะ โดยตลาดแห่งนี้ถูกก่อตั้งในช่วงยุคศตวรรษที่ 16 ในช่วงที่สุภาพบุรุษออกไปทำงานในดินแดนไกล หรือว่ารับใช้ในกองทหารค่ะ ในตอนนั้นในเมืองก็จะเหลือแต่ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงก็เลยต้องออกมาทำมาหากิน โดยการนำของมาขายที่ตลาดเพื่อเป็นการเจือจุนครอบครัวค่ะ โดยในยุคสมัยนี้ถ้าหากทางรัฐบาลพบว่ามีเจ้าของร้านเป็นผู้ชาย ก็จะถูกทำโทษค่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าบริเวณข้างตลาดกันอยู่นะคะ วันนี้ที่เรามากันก็คึกคักเป็นพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าเป็นวันก่อนวันเกิดแกรนม่า เราก็ได้เดินทางเข้ามาในตึกบริเวณตลาดแล้วนะคะ โซนที่เรามาถึงโซนแรกก็จะเป็นโซนที่ขายปลาเป็นหลักค่ะ ปลาแต่ละตัวหน้าตาแปลกๆ เราไม่เคยเห็นในไทยเลย ปลาที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นปลาน้ำจืดซึ่งมาจากทะเลสาบล็อกตัก หรือว่ามาจากฟาร์มใกล้ๆค่ะ ด้วยความที่เมืองนี้ไม่ได้ติดทะเลค่ะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะมีแต่ปลา แล้วคนที่นี่ก็นิยมทานปลากันมากๆเลย วันนี้คุณแม่ตั้งใจไปซื้อชุดให้แกรนม่าค่ะ เพื่อเปลี่ยนให้แกรนม่าในวันเกิด คุณแม่ก็เลยพาเดินไปที่อีกตึกหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นตึกที่ไว้ขายพวกสิ่งทอ เดินไปตรงข้ามตึกกันก็ถึงแล้วค่ะ ใกล้มากๆ โดยทั้งตลาดค่ะ มีร้านค้ามากกว่า 5,000 ถึง 6,000 ร้านค้าเลย ซึ่งเป็นผู้หญิงขายทั้งหมดค่ะ คุณแม่เดินเร็วมากนะคะ บางทีเราก็วิ่งตามไม่ทัน พอแกมาถึงเจอร้านไหนถูกชะตาแกก็เลี้ยวเข้าไปเลยค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นขาประจำหรือเปล่านะคะ เข้าไปปุ๊บแม่ค้าก็ยิ้มให้เลย แม่ก็ช็อปเสื้อผ้าให้คุณยายอิโมอิหนุที่บ้านค่ะ พอแม่เลือกเรียบร้อยเราก็เดินกลับไปที่อีกฝั่งเดิมค่ะ มาเจอร้านขายเนื้อมะพร้าวของคุณยายแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ร้านผลไม้อยู่ข้างๆกัน ด้วยความที่ทุกคนหิวค่ะ ยังไม่ได้ทานอะไรกันเลย ก็เลยกินมะพร้าวกันสักหน่อย คุณยายก็เลยหยิบมาให้ชิมกันค่ะ รสชาติดีเลยค่ะ มันๆ แล้วก็หวานอ่อนๆ คุณยายก็คือให้ชิมไม่หยุดค่ะ ระหว่างนั้นเราก็ได้ชิมค่ะ แล้วก็นี่เลยชแวบมะพร้าวหายตัว ไม่ได้หายไปไหนค่ะ หายไปอยู่กับสามีเรานั่นเอง ระหว่างที่เรายืนเพลิดเพลินชิมมะพร้าวนะคะ น้องชายก็เลือกผลไม้อยู่ค่ะ และแล้วคุณยายก็ทำสำเร็จค่ะ เราซื้ออีกถุงจนได้เดินไปกินไปแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ ระหว่างทางเดินค่ะ ก็มีคนรู้จักคุณแม่ก็เลยให้ส้มฟรีมาลูกนึง คนที่นี่ก็ใจดีอยู่นะ แล้วก็มาซื้อขนมค่ะที่ต้องมาไว้ใช้ไหว้อิโมอิหนุ จะมีข้าวปั้นก้อนค่ะ แล้วก็คุกกี้สไตล์มานิเปอร์ ถุงๆแบบนี้ก็ราคาประมาณ 4 บาทเองค่ะ ถ้าใหญ่หน่อยก็ประมาณ 8 บาท เราพาไปดูโซนอื่นกันบ้างค่ะ โซนอื่นก็จะมีพวกปลาแห้งขาย ที่นี่เวลาขายของเขาก็จะแยกเป็นโซนๆค่ะ ถ้าโซนไหนมีปลาแห้งก็จะมีปลาแห้งทั้งแถบเลย คนที่นี่ก็จะใช้ปลาแห้งไปประกอบอาหารค่ะ หรือว่าไปทอดกินเล่น โซนหม้อไหแบบนี้ก็มีนะคะ ก็คือให้เลือกทั้งทางได้เลย เวลาเราเดินในตลาดค่ะ ถึงจะมีการแยกโซนแต่กลิ่นก็ยังตลบอบอวนไปหมด ก็จะมีบางคนที่ใส่มาสก์บ้างค่ะ ส่วนเราเอาผ้าพันคอมาปิดจมูกแบบนี้ เดินไปเดินมาเจอปลาดุกจิ๋วด้วยค่ะ ตัวกระปิดลิด คนที่นี่เวลามาเดินตลาดก็จะเดินกันอย่างจริงจังค่ะ ไม่ค่อยมีใครรอใครก็จะเดินแบบเร็วๆเลย ในส่วนของของหมักของดองก็มีนะคะอันนี้ก็จะเป็นหน่อไม้ดอง และไหนี้ค่ะ คือไหปลาร้าของมณีเปอร์หรือว่าเรียกว่างาลี ส่วนของโซนของมูก็ไม่แพ้ใครค่ะ มีธูปเทียนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มี grandma ขายด้วยค่ะในตลาด ตลาดนี้เขาก็ชื่อว่าปกปักรักษาโดย grandma อิโมอินุค่ะ มาถึงในโซนของผักแล้วค่ะ ทุกคนเห็นผักที่คุ้นเคยกันบ้างไหมคะ มีหลายอย่างแต่ผักหลายอย่างก็ไม่มีค่ะ เช่นใบกะเพราก็ไม่มีขายที่ตลาดว่าจะขอให้แม่พาไปซื้อที่วัดแล้วนะเนี่ย ของที่นี่ก็จะขายเป็นกิโลค่ะ เหมือนในไทยเลย อยากได้อะไรกี่กิโล ตอนนี้เราก็ทดลองซื้อมะเขือเทศค่ะ เพื่ออยากให้ทุกคนได้ดูว่าเขาชั่งกิโลยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ เป็นไง original สุดๆ ตาชั่งแบบถ่วงเอา อันนี้เราซื้อมา 1 กิโลค่ะ ในราคา 40 บาท ทุกคนว่าราคาเป็นไงคะ แพงไหม แต่มะเขือเทศร้านป้าคนนี้คือสดมากค่ะ เวลาหั่นนี่คือรู้เลยว่ากรอบจริงหลายๆคนนะคะ ก็จะปลูกผักไว้ที่บ้านตัวเองค่ะ แล้วก็เก็บของจากที่บ้านเพื่อมาขาย ในส่วนของเครื่องจักสานหน้าตาละไม้คล้ายของไทยก็มีนะคะ พูดถึงผักผักบางชนิดเราก็ไม่เคยเห็นในไทยเลยค่ะ เดินไปงงไปก็เลยไม่ค่อยได้อะไรกลับมา ทุกคนเคยเห็นพริกอันนี้ไหมคะ เขาเรียกว่า Ghost Pepper หรือว่าเรียกว่าพริกปีศาจ ถูกจัดอันดับมาว่าเผ็ดอันดับ 7 ในโลกค่ะ ที่นี่คือขายกันสดๆ แล้วก็มีคนเอาไปทำอาหารกินกันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะ คิดว่าพริกไทยเผ็ดแล้วเจอพริกมณีเปอร์ไปชิดซ้ายเลยค่ะ